สวัสดีค่ะ หนูนุ้ยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาดูรถ Next Gen XLT พร้อมแต่งหล่อคันนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Next Gen XLT สี่ ประตูเกียร์ออโต้ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นเกียร์ หก สปีด คันนี้นะคะเป็นสีเทาดำนะคะ ได้ทำการแต่งหล่ออะไรบ้างเดี๋ยวมาดูเลยค่ะ มาดูกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าหล่อๆเลยจะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor วี หก นะคะ มีตัวอักษร FORD Ford เป็นสีดำนะคะ แล้วที่โดดเด่นเลยนะคะ ลูกค้า request มานะคะ อยากได้ขอบนะคะ เป็นสีส้มแบบพาสเทลนะคะ ก็จัดให้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ให้ สาม จุดอย่างนี้เลยนะคะ หล่อๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนแบบนี้จะเสริมความหล่อด้วยสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดเฉดดำด้านด้านในนะคะ เป็นรูปม้ามัสแตงทำสีนะคะ เป็นสีส้มพาสเทลเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวครอบไฟหน้าจะใส่เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับด้านหน้าของรถด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเท่ๆเลยนะคะ ติดตั้งกันชนหน้าเหล็กงานของ Hamer มาให้ด้วยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ double light นะคะ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกในตัวมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านล่างแบบนี้นะคะ จะมีที่ลากจูงนะคะทำสีนะคะ เป็นสีส้มพาสเทลหล่อๆให้เลยนะคะ พร้อมติดตั้งกันแคลงนะคะ สีแดงให้แบบนี้เลยนะคะ มีความแข็งแรงมากๆเลย แล้วก็ด้านข้างตัวรถนะคะ เสริมความหล่อด้วยการใส่นะคะ คิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ สีดำด้านแบบฟันเฟืองให้ด้วยค่ะ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะคะ หล่อๆเลยนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะออฟลบ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นยางของคอสมิกนะ ซีรีส์อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ช่วงล่างยก สอง ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ จะใส่ปีกนกนะคะ ปรับองศาเป็นของโยงให้ด้วย พร้อมนะคะ ติดตั้งนะคะ ใส่โช้คนะคะ monotube ปรับ แปด ให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นของ Profender เลยนะคะ สามารถปรับความนุ่มนวลนะคะ ได้ถึง แปด ระดับด้วยกันเลยนะคะ ก็เรียกว่านะคะตัดปัญหาการกินหน้ายางได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ครอบต่างๆนะคะ ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะบล็อกกระประตูสีดำด้านนะคะ กันสาดติดมาแล้วด้วย แล้วก็ด้านบนแบบนี้นะคะราวหลังคาเป็นสีดำนะคะ ก็จัดให้กับลูกค้าเลย แล้วก็มาด้านล่างของตัวรถแบบนี้นะคะ ก็เป็นสติกเกอร์นั่นเองนะคะ ลูกค้าก็เลือกมานะคะ ก็จะมีคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีส้มให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ติดตั้งบันไดข้างเหล็กงานของ Hamer มาให้ด้วยนะคะ เป็นรุ่น Shadow เลย จะมาพร้อมกับไฟสองพื้นให้เลยค่ะ แล้วก็มาด้านหลังของตัวรถนะคะ ก็จะติดตั้งนะคะตัว sport bar นะคะของ Hamer ให้ด้วยนะคะ เป็นรุ่น Warrior นั่นเอง เป็นงานตัวท็อปเลยนะคะ จะมาพร้อมกับไฟเบรกให้เลย เท่ๆหล่อๆไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายรถแบบนี้นะคะ จะเสริมความหล่อด้วยการใส่ครอบไฟท้ายสีดำด้านมาให้ด้วย และที่สำคัญคันนี้นะใส่นะคะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ติดตั้งนะคะครอบฝาท้ายนะคะ สีดำด้านพร้อมตัวอักษร FORD Ford เป็นสีดำแล้วก็ตัดขอบเป็นสีส้มพาสเทลให้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ติดตั้งอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger มาให้ด้วย และที่สำคัญโดดเด่นเลยเท่ๆนะคะ ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กกันชนท้ายเหล็กงานของ Hamer มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับห่วงแดงทำสีเป็นสีส้มพาสเทลให้เช่นเดียวกันค่ะ เรียกว่าคันนี้นะคะ แต่งมาหล่อและเท่มากๆเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะสนใจอยากได้รถหล่อๆแบบคันนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อทักนุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า หก นะคะ หรือว่าจะทักมาที่เพจก็ได้นะคะ เพจ Ford Pro สุดแรง by หนูนุ้ยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆ ชุดแต่งเท่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ